สวัสดีค่ะ ทุกวันศุกร์ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับรายการสองกำลังสื่อค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเยาวชนสองกลุ่มจากทั่วทุกภูมิภาค ที่เห็นถึงความสำคัญของการสื่อสาร และลุกขึ้นมาบอกเล่าเรื่องราวสำคัญในชุมชนให้เกิดการแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะคะสองพื้นที่แม้จะต่างที่ต่างถิ่นกัน แต่ก็มีเรื่องราวที่เชื่อมร้อย ที่ทำให้เราได้เห็นแง่มุมความเหมือนต่างของสังคม ผ่านมุมมองที่น่าสนใจของน้องๆ ซึ่งไม่อาจมองข้ามได้เลยล่ะค่ะ และถ้าหากการสื่อสารคือสะพานแห่งการสร้างความเข้าใจแล้ว น้องๆที่ลุกขึ้นมาสื่อสารเรื่องราวด้วยตนเองในวันนี้ ก็คือกำลังสำคัญของสังคมในอนาคตค่ะ น้องๆสองพื้นที่ของสองกำลังสื่อในวันนี้นะคะ สื่อสารเรื่องราวมาจากสายน้ำสองสายค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชุมชนของพวกเขาไว้ แต่ว่าสายน้ำนั้นกลับต้องปนเปื้อนและเปลี่ยนแปลงไป บ้านคลิตี้ล่างเป็นชุมชนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงโปที่อาศัยอยู่มานานนับร้อยปีแล้วค่ะ บริเวณหมู่สาม ตำบลนาสวน อำเภอศรีสวัสดิ์ และหมู่สี่ ตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ มีการเข้ามาทำเหมืองแร่และแต่งแร่ในตำบลชะแลค่ะ น้ำเสียที่ปนเปื้อนสารตะกั่วจากบ่อดักตะกอนจะถูกปล่อยไหลลงสู่ลำห้วยคลิตี้ทำให้สารตะกั่วปนเปื้อนสะสมในปริมาณที่สูง และไหลจากโรงแต่งแร่ที่อยู่ด้านบนของลำห้วย สู่หมู่บ้านคลิตี้ล่าง
คือคิตตี้ล่างนี่มันอยู่ใต้โรงแต่งแร่นะครับ หลังห้วยคิตตี้นี่เพราะว่าต้นห้วยก็มันขึ้นไปทางทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับคือต้นห้วยมันเกิดมาจากทางนู้น แต่มันไหลไหลผ่านมาหมู่บ้านคิตตี้บนแล้วก็ผ่านบ้านคิตตี้ล่างคือโรงแต่งแร่นี่จะอยู่จะใต้หมู่บ้านคิตตี้บนหน่อยหนึ่งแต่คิตตี้ล่างนี่มันก็เต็มเต็มนะเพราะว่าสมัยนั้นนะคือบริษัทที่เขาทางเหมืองที่เขามาแต่งแรกนี่คือไอ้น้ำแรกที่เขา เป็นน้ำยาน้ำยาที่เขาลอยแรกเนี่ยโดยปกติมันก็จะมีบ่อบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับเพราะว่าบ่อเต็มเขาก็ปล่อยปล่อยลงไปสู่ลำห้วยเลยพวกเราชาวบ้านคิตตี้ล่างนี่ได้รับผลกระทบจากสารเคมีหรือสารตะกั่วประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราก็ใช้น้ำในลำห้วยร้อยเปอร์เซ็นต์
ชาวบ้านก็เจ็บป่วยล้มตายวัวควาย ล้มตายทีแรกก็ตายไม่เยอะเท่าไหร่นะก็ พาภายหลังก็หนักขึ้นหนักขึ้นทีนี้รู้สึกว่าเอ๊ะน้ำไม่ค่อยดีแล้วก็มีการเข้าไปคุย กับ เจ้าของบริษัทนะก็คุยกันยังไงก็บอกก็ เขาก็ไม่รับฟัง ทีนี้ก็ทำเรื่องนำเสนอ ไปถึงอำเภอหรือไปถึงที่ต่างๆเนี่ย ทีนี้ก็ไม่ขึ้นหน้าอะไร ก็ต่อมาภายหลังเนี่ยก็เมื่อปี สามแปดเนี่ยมีเอ่อควายตายหนักเลยปีนั้นนะ ปีเดียวแปดสิบกว่าตัว ก็ดังมาก็มีกันหน่วยงานต่างๆก็รีบเข้ามาดู สาธารณสุขก็เข้ามาดู กองทรัพย์กรมควบคุมเข้ามาดูมาตรวจน้ำออกเกินมาตรฐานตรงประเด็นที่ชาวบ้านร้องเรียน
นอกจากสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะ ชาวบ้านเองก็ได้รับผลกระทบจากพิษจากสารตกค้างที่อยู่ในลำห้วยเช่นเดียวกัน เพราะชาวกะเหรี่ยงที่คลิตี้มีวิถีชีวิตที่พึ่งพิงธรรมชาติและสายน้ำค่ะ ซึ่งผลที่เกิดขึ้นเหล่านี้อยู่ในสายตาและความคิดของน้องน้ำ เยาวชนบ้านคลิตี้ล่างมาโดยตลอด
ที่พบเห็นได้ชัดเจนก็มี ป้ามาอองเสงคนหนึ่งที่ตอนนี้เขาตาบอดอยู่ เมื่อก่อนก็ใช้ชีวิตปกติอย่างนี้เหมือนคนทั่วไป แล้วก็มีการเจ็บตาแล้วก็แบบไปหาหมอแต่รักษาไม่หาย ตอนนี้ก็เลยบอดมองไม่เห็นเลย แล้วก็มีโจทิไผ่ที่สติปัญญาตอนนี้คือเป็นรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่า ตอนนี้เขาเหมือนมีปัญหาใช่ค่ะเรื่องการสื่อสารด้วย
กว่าที่เรื่องราวจะปรากฏเป็นข่าวในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และหน่วยงานรัฐเข้าไปตรวจสอบพบการปนเปื้อนของตะกั่วจริง และสั่งปิดโรงแต่งแร่ชั่วคราว สารตะกั่วในสายน้ำก็สร้างความเจ็บปวดให้ชาวบ้านคลิตี้ และพยายามเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชุมชนตนเองหลายวิธี รวมถึงเด็กๆที่พยายามทำในสิ่งที่ตนเองพอจะทำได้ ด้วยการใช้สื่อเป็นเครื่องมือ
อยากจะตอกย้ำหรือว่าอยากจะให้ชาวบ้าน ไม่ลืมเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่า ตอนนี้ปัญหามันก็เกิดขึ้นต่อสู้กันมานานแล้ว แล้วก็จะอยากจะสื่อสารให้คนข้างนอกเขาได้รับรู้ด้วย ว่าตอนนี้ปัญหา ปัญหาก็ยังแก้ไขไม่ได้ค่ะ
การสื่อสารที่ผ่านมาของน้องๆเกี่ยวกับปัญหาสารตะกั่วในลำห้วยคลิตี้ก็มีในหลากหลายรูปแบบค่ะ มีทั้งหนังสั้น ละคร ภาพวาด และที่กำลังทำอยู่ก็คือการถ่ายภาพเพื่อสื่อความหมาย
ก็มีพี่ๆเขามา สอนการถ่ายภาพแล้วก็ให้กับน้องๆว่า อยากถ่ายมุมไหนอยากถ่ายแบบไหนคือถ่ายได้ตามใจ ครั้งแรกคือถ่ายธรรมชาติแล้วก็ถ่ายวิถีชีวิตในในหมู่บ้านก่อนค่ะแล้วครั้งที่สองก็ไปถ่ายเหมืองเหมืองแร่ค่ะ
หลังจากน้องๆถ่ายภาพจากสถานที่จริงแล้ว ก็ถึงเวลาของการโชว์ผลงาน
พอถ่ายรูปเสร็จนะคะไปที่ศาลาวัดเพื่อที่จะ เอารูปลงเครื่องแล้วก็มาดูกันเอาภาพมาเลือกกันว่าใครชอบภาพไหนมากที่สุดแล้วก็มาอธิบายว่าทำไมถึงชอบภาพนี้แล้วถ่ายรูปนี้เราสื่อถึงอะไรเรารู้สึกยังไงกับภาพนี้บ้างค่ะ
อันนี้รูปอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ถ่ายที่ไหนเอาถ่ายที่ไหน
ที่
ที่ไหนคะ
ที่คิตติบน
แล้วทำไมถึงเลือกสองรูปนี้ครับ
มันสวยค่ะ
มันสวยมันเป็นรูปอะไรตรงเนี้ยสองที่นี่คือเป็นรูปอะไร
ลองแต่งแร่และน้ำ
เออแล้วอันนี้น้ำน้ำมันอยู่ไหน
น้ำ น้ำสารตะกั่วค่ะ
น้ำทันตะกั่วเหรอ
ทำบ้านแล้วก็ เสียแล้วก็เขาก็เลยไม่เขาก็เลยสร้างใหม่
แล้วทำไมถึงเลือกถ่ายตรงเนี้ย
ก็มันเหมือนโรงแต่งแร่ค่ะ
ภาพนี้ค่ะก็ตอนตอนที่ไปถ่ายก็เห็นน้องมดแดงเขาถ่ายอยู่ ก็เลยลองถามมดแดงดูว่าความรู้สึกกับของเขากับของเราเหมือนกันไหมเขาบอกว่า เมืองลงแต่งแรกมันก็สวยดีก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็ไปนั่งดูแล้วก็ถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นก็ชอบรูปนี้ค่ะ ก็ถ่ายมาก็เยอะมากค่ะแต่ว่าที่เลือกก็ภาพนี้ค่ะ ก็เพราะว่าเห็นน้องเขาตั้งใจทำแล้วก็น่าเล่นดีออกเขาบอกอยากขึ้นไปเล่นข้างบนแต่ว่ามันขึ้นไปไม่ได้เขาบอกมันรกแล้วค่ะ จะเห็นว่าน้องเขาตัวเล็กนิดเดียวแล้วก็แบบเหมืองใหญ่มากค่ะ อยากจะสื่อว่าแบบ เด็กตัวเล็กๆเขา ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางที เขาต้องมาเจอกับปัญหาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โดยที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ เหมือนจะไม่ยุติธรรมอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ผ่านมาสิบกว่าปีเนี่ยผู้ใหญ่ต่อสู้มานะ ต่อสู้มาก็ไปได้ในระดับนึง ไปสู่กระบวนการยุติธรรมของกฎหมายนะฟ้องกันก็เอาเด็กรุ่นหลังเนี่ยขึ้นมา เรียกร้องอีกทีหนึ่งก็ก็สิทธิ์ของเขาก็มีอยู่ว่ายังไงเขาก็ใช้ชีวิตก็ต้องอยู่ที่นี่ ถ้าไม่มีการฟื้นฟูถ้าทิ้งอย่างเงี้ยมันอีกหลายชั่วคนที่จะติดต่อกันไปเรื่อยๆเพราะว่าน้ำในลำห้วยไม่ถูกแก้ปัญหา
ผู้ใหญ่เขาต่อสู้มานานแล้วทีนี้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อาจจะมาแสดงละครเนี้ยก็ไม่มีเวลาก็เลยต้องนำเด็กกลุ่มนี้มาแสดงมาสื่อสารในการเล่าเรื่องของหมู่บ้านค่ะสิ่งที่เราสื่อสารไปก็ จะได้เข้าไป ถึงคนดูแล้วก็คนดูก็จะได้เข้าใจแล้วก็สนใจมากขึ้นนะคะ
แม้วันนี้ศาลปกครองสูงสุดจะมีคำสั่งให้กรมควบคุมมลพิษชดใช้ค่าเสียหายให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ให้เร่งดำเนินการฟื้นฟูลำห้วยคลิตี้โดยเร็วนะคะแต่ว่าชัยชนะที่แลกมาด้วยความเจ็บปวดเช่นนี้เป็นบทเรียนราคาแพงค่ะที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะได้ตระหนักถึง บทเรียนจากคลิตี้ที่ปรากฏชัดในแง่ของผลกระทบนะคะแล้วก็การต่อสู้ที่ยาวนานนี้เองสร้างความกังวลใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่อื่นๆรวมถึงกลุ่มต้นน้ำสรอยอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ค่ะเพราะว่าที่นั่นก็มีแนวโน้มจะกลายเป็นพื้นที่เหมืองแร่เช่นเดียวกันน้องๆกลุ่มเยาวชนจึงลุกขึ้นมาสื่อสารเพื่อรักษาลุ่มน้ำสลอยอันเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชุมชนของพวกเขาไว้ค่ะ น้องๆ กลุ่มคนลุ่มน้ำสรอย อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ได้ทำการสำรวจหาสิ่งแปลกปลอมในลำน้ำสรอยทุกเดือนค่ะ เพื่อตรวจสอบความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับลำน้ำของพวกเขา
คือลุ่มน้ำสลอยนี่เป็นเป็นสายน้ำที่ถือว่าเป็นให้ประโยชน์กับชุมชนอย่างน้อย ยี่สิบห้า หมู่บ้าน ที่อยู่ในตลอดสายน้ำสามตำบลเนี่ยนะทั้งอาหารยาน้ำการเกษตรบริโภคอุปโภคอะไรทั้งหลายนะอาศัยสิ่งแวดล้อมตรงนี้อาศัยลำห้วยสลอยทั้งหมดถ้าหากลำน้ำสลอยเนี่ยถ้ายังเป็นเช่นนี้อยู่ชาวบ้านก็ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่แต่ถ้าหากว่ามีสิ่งแปลกปลอมมีสิ่งการมาทำลายทำนองนี้เป็นเหมืองแร่ก็ดีหรือว่าการตัดไม้ทำลายป่าก็ดีเนี่ยก็จะทำให้ สิ่งที่ชาวบ้านพึ่งพาอาศัยลำห้วยสลอยอยู่สิ่งแวดล้อมที่ดีอยู่เนี่ยจะเป็นหยูกยาอาหารป่าหรือว่าหลายๆอย่าง มันก็จะหายไปเออก็ถือว่าลำห้วยสลอยเป็นเส้นเลือดใหญ่เลยเส้นเลือดใหญ่ของคนลุ่มน้ำสลอยในห้วยสลอยสามตำบลเนี่ยคนหลายหมื่นชีวิตเนี่ยต้องพึ่งพาอาศัยอยู่
โอ๊ยแจ้งไปที่ไหน เดี๋ยวนี้เขาอยู่ไหน
นี่วะ
อยู่ต่างไฮ
ปังไห้ปะ
เอ่อวันนี้เราจะไปตรวจสารปนเปื้อนในลำห้วยสลอยของเราครับ
ตรงที่เราเห็นตรงนี้นะครับคือลำน้ำสลอยนะครับตรงนี้เราอยู่ ประมาณ
ประมาณตรงนี้ครับ
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้เป็นแม่น้ำยมนะครับน้ำสลอยไหลลงไปสู่น้ำยมครับ
สำหรับการสำรวจนะครับเราจะสำรวจทั้ง ยี่สิบห้า หมู่บ้านนะครับแม่น้ำตรงนี้มีความยาวประมาณ สามสิบสาม กิโลเมตรนะครับควบคุม ยี่สิบห้า หมู่บ้าน สาม ตำบลนะครับสาเหตุที่เรามาสำรวจนะครับเพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าน้ำที่เราใช้กันอยู่ มันมีสารปนเปื้อนเยอะขนาดไหน และมีอะไรบ้าง สำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ตรวจสอบ หาสารพิษในแม่น้ำนะครับก็จะมีน้ำยาสกัดเอาไว้สำหรับใช้กับพืชครับแล้วก็น้ำยาชุดที่สองแล้วก็น้ำยาชุดที่สามครับแล้วก็มีน้ำกลั่นมีหลอดดูดนะครับตัวดูดสารก็จะมีหลอดแก้วทดลองครับ แล้วสุดท้ายก็น้ำร้อนด้วยนะครับขั้นตอนการตรวจนะครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องมีตัวอย่างน้ำก่อนครับแล้วก็จะมีตัวอย่างของพืชผักที่อยู่ริมน้ำครับตามหมู่บ้านเราก็สุ่มตรวจเอาครับ
ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีไร่นาบ้างแล้วก็ ที่มีชุมชนบ้างนะครับ
แล้วก็จะเอาผักมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับพอเราหั่นเสร็จร้อยปุ๊บเราก็จะเอามาใส่น้ำยาสกัดนะครับจะใส่อยู่หกซีซีนะครับแล้วก็จะเขย่า โอเคเลยยัง
เราก็จะเทน้ำที่สกัดได้ใส่ในหลอดทดลองนะครับ
แล้วก็เอามาแช่น้ำร้อนนะครับเพื่อให้น้ำยาสกัดระเหยออกไปนะครับเหลือแต่สารในตัวพืชครับผมระหว่างที่รอนะครับเราก็มาตรวจน้ำต่อน้ำเราจะเอาน้ำตัวอย่างที่เราได้มาใส่ลงไปสามซีซีนะครับใส่ลงในหลอดทดลองต่อไปเราก็จะใส่น้ำยาชุดที่สองลงไปนะครับสามซีซีครับหลังจากที่เราใส่ลงในชุดน้ำนะครับเราก็มาใส่ตรงชุดผักต่อครับผมสามซีซีสุดท้ายเราก็จะมาใส่น้ำยาชุดที่สามนะครับสองหยดครับต่อไปเราก็เขย่าให้มันเป็นเนื้อเดียวกันอีกทีนะครับผล ของการตรวจน้ำและพืชมีอยู่สามระดับนะครับคือสีส้ม สีชมพูอ่อนแล้วก็สีชมพูเข้มครับตอนนี้เรา ดูผลแล้วนะฮะก็คือน้ำจะเป็นสีส้มอย่างนี้นะครับแสดงว่าไม่มีสารปนเปื้อนส่วนพืชสีออกชมพูแดงๆอ่อนๆนี้ครับก็แสดงว่ายังมีสารปนเปื้อนอยู่ ตอนนี้เรามาตรวจสาขาย่อยแถวๆบ้านดงเจริญตรงนี้นะฮะ
จุดจุดนี้คือ สาขาลำห้วยสลอย
ครับก็
โอเค
โอเคเอาขึ้นมา หลังจากเสร็จแล้วดูครับถ้ามันเป็นสีส้มแสดงว่าไม่มีสารพิษนะครับแต่ถ้าเป็นสีชมพูหรือว่าสีชมพูอ่อนๆบ่งบอกว่ายังมีสารพิษอยู่ปริมาณเล็กน้อยตรงนี้นะน้ำถือว่าน้ำปลอดภัยครับแต่พืชผัก ยังไม่ค่อยปลอดภัยคุณ
ก็จะนำไปลงในวารสารนะครับเพื่อแจ้งให้คนทั้งลุ่มน้ำสลอยได้รับทราบครับวารสารสื่อกลางคนลุ่มน้ำนะครับก็จะมีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมบ้างแล้วก็ มีเกี่ยวกับข่าวสารในชุมชนนะครับวารสารก็
ประมาณสามปีนะครับ
ประมาณสามปีได้แล้วครับ
นอกจากการทำวารสารแล้ว ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นการปลูกป่า การรณรงค์ให้เกิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชุมชน จนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในชุมชนก็มีสิ่งที่ต้องขบคิด นั่นคือพื้นที่วังชิ้นจะมีการสัมปทานทำเหมืองแร่เหล็ก
มีชาวบ้านมาบอกว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งมาคว้านซื้อที่นะครับ แล้วก็ได้ทำทางครับบุกเบิกป่า ป่าต้นน้ำครับเขตป่าต้นน้ำจากนั้นเราก็เอะใจว่าเขามาทำอะไรครับ แล้วก็เราเข้าไปดูครับ
เราก็เลยหาข้อมูลว่ามีใครเข้ามาทำอะไรครับเราก็เลยรู้ว่ามีคน มาขออนุญาตอาญาบัตรเหมืองแร่อยู่
ก็ยิ่งทำให้กลุ่มเรายิ่งต้องการขับเคลื่อนมากที่สุด เพราะว่า มันบริเวณการทำลายมันกว้างค่ะ ถ้าเกิดเขามาทำปุ๊บ มันจะเกิดความสูญเสียทางสิ่งแวดล้อมทางต้นน้ำของเรา
มี การเผยแพร่ข้อมูลครับว่าถ้าหากเมืองเกิดขึ้นแล้วจะเป็นยังไงครับ โดยการใช้ใบปลิวนะครับ ใบปลิวแล้วก็ใช้รถประชาสัมพันธ์เงี้ยครับ
ความพยายามบอกข้อมูลเพื่อปกป้องลำน้ำและทรัพยากรในช่วงแรกของคนในชุมชน เป็นไปในลักษณะคัดค้านผู้เกี่ยวข้อง แต่น้องๆก็เรียนรู้ค่ะ ว่าอาจนำมาซึ่งความแตกแยกกันเองในชุมชนได้ จึงหันมาสร้างความเข้าใจและให้ความรู้แก่ชาวบ้าน ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น หากมีการทำเหมืองแร่ ผ่านวารสาร สื่อกลางคนลุ่มน้ำสรอย
ขั้นตอนของการทำวารสารนะครับ ก็ อย่างแรกนะครับ ก็ต้องหาข้อมูลก่อนครับ โดยการสอบถามชาวบ้านบ้าง เช่นคอลัมน์กำมะเก่านะครับ เราต้องไปถามคนเฒ่าคนแก่ที่รู้ครับ แล้วก็นำมาเขียน
สำหรับคอลัมน์กรรมเก่าของเรานะครับที่เราเอามาใส่ก็เพราะว่าเจอคนรุ่นใหม่ครับบางทีอาจจะไม่รู้จักคำเก่าๆแล้วก็เลยอยากจะฟื้นฟูคำเก่าๆของภาคเหนือครับเอามาใส่ในวารสารให้คนอื่นได้รู้ครับภาษากลางเขาห้องพักละ ชะอม
สำหรับการทำวารสารนะคะ น้องๆเองก็ได้มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบตามเนื้อหาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรม สมุนไพร หรือแม้กระทั่งข้อมูลเกี่ยวกับเหมืองแร่
คอลัมน์ในวารสารของเราเนี่ยครับ จะไม่จะไม่ใช่คอลัมน์ที่ตายตัวนะครับ ก็จะมีบางคอลัมน์ที่ ประจำอยู่ครับ แต่ก็ไปเรื่อยๆครับ เช่น เสียงเยาวชนนะครับ ก็จะ อยู่ตรงนี้ตลอดครับ เพราะว่าพวกเราเป็นคนเขียนนะครับ
สำหรับการเขียนในแต่ละคอลัมน์ครับ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนอยากจะเขียนอะไรครับในกลุ่ม แล้วก็จะมีคนที่อยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยครับอยู่ที่อื่น เช่นโจอย่างเงี้ยครับ ก็จะส่งคอลัมน์มาเขาก็เขียนเสียงเยาวชนอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นเปลี่ยนกับเม่นบ้างครับเขาก็จะส่งมาทางอีเมล พวกเราก็จะมากลั่นกรองดูทีว่าเขียนผิดตรงไหน หรือว่าวรรคตอนผิดไหมอย่างเงี้ยครับ
หน้าปกของเล่มนี้นะครับ ของปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเป็นสมุนไพรนะครับ เพราะว่าในเล่มนี้ก็จะมีคอลัมน์ของสมุนไพรอยู่นะครับ อย่าง คอลัมน์แรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการพูดคุยกับบก.นะครับ มีการบอกว่าได้ไปรับฟังการชี้แจงผู้รับผลกระทบของการสัมปทานเหมืองแร่จากที่บ้านแม่ถอดนะครับ คอลัมน์สลอยวันนี้นะครับ ก็จะแจ้ง ข่าวสารเกี่ยวกับลุ่มน้ำสลอยของเรานะครับครับ แล้วก็คอลัมน์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับ เอช ไอ เอ นะครับ ว่า เอช ไอ เอ คืออะไร
เรียกง่ายๆก็คือเป็นข้อมูลที่วิเคราะห์ผลกระทบต่อสุขภาพครับ
ครับ แล้วก็คอลัมน์นี้ก็จะเป็นสิทธิชุมชนนะครับ ก็จะบอกเกี่ยวกับว่าชุมชนของเรามีสิทธิอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ ชุมชนล่มสลายนะครับ ในฉบับนี้ครับ คอลัมน์นี้ก็จะเป็นถ่ายรูปที่ที่แม่เมาะครับ ที่อพยพมาจากการทำเหมืองนะครับ คอลัมน์นี้ครับจะเป็นคำเก่านะครับ เช่นคำว่าไข้หัวเงี้ยครับ ก็หมายความว่าหัวเราะครับครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอลัมน์นี้ก็ความปลอดภัยของสายน้ำสลอยครับ ก็จะเป็น ผลของการตรวจหาสารปนเปื้อนในของแต่ละเดือนครับ ครับ แล้วก็คอลัมน์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นของสมุนไพรนะครับ ในสมุนไพรนะครับ ก็จะบอกให้ชุมชนว่าสมุนไพรตรงนี้มีสรรพคุณยังไง เอามาใช้ยังไงนะครับ คอลัมน์นี้ครับ คอลัมน์สุดท้ายก็จะเป็น เสียงเยาวชนนะครับ เสียงเยาวชนในฉบับนี้นะครับ ก็ได้เขียนว่าแสดงความยินดีกับเพื่อนเพื่อนเยาวชนของเราครับ ที่จะไปศึกษาต่อในพื้นที่อื่นนะครับ
สำหรับวารสารสื่อกลางคนลุ่มน้ำสรอยในแต่ละฉบับ น้องๆได้เอาไปเผยแพร่
นายกเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเดินแจกจ่ายให้ถึงมือชาวบ้านโดยตรง
วันนี้เอาหนังสือมาส่งครับ
หรือการวางในที่อ่านหนังสือของชุมชน เช่น อบต.สถานีอนามัยในชุมชน
เอานิตยสารมาเลยครับ
วารสารฉบับนี้ลง ความปลอดภัยของสายน้ำสลอยครับ
สวัสดีครับ เอา วารสารมา
เอาสาร
ครับ
ของเดือนนี้มาครับ
ครับ วันนี้มีการรายงานผลการตรวจน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้บ้าน ตะป่วยเนาะ
ค่ะสวยค่ะ
ครับผมยังมีสารปนเปื้อนอยู่ครับ ยังมียังพบอยู่น้อยๆนะ
แต่คือลำห้วยนี่ก็มีส่วนเนาะที่ว่ามันไหลจากบนลงมาเนาะ
เพราะว่าน้ำใน ลำห้วยก็ใจมาหดผักครับ
ขอบคุณ
โอเคครับ
สำหรับกิจกรรมที่กลุ่มเยาวชนคนต้นน้ำนะครับทำมาหลายๆปีไม่ว่าจะเป็นการทำวารสาร การหาสารพิษในแม่น้ำหรือว่าการหาสมุนไพรหรืออนุรักษ์ฟื้นฟูคำเก่าๆโบราณนี้ครับ ก็เพื่อว่าอยากจะให้คนในชุมชนนะครับหันมาเริ่มสนใจหรือว่าอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติวัฒนธรรมประเพณีหรือว่าสิ่งที่เขาทำกันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับว่ามันมีค่ามากขนาดไหน ถ้ามีใครคิดจะมา เปลี่ยนแปลงทำลาย ทรัพยากรธรรมชาติ ประเพณีวัฒนธรรมหรือวิถีชีวิต ของชุมชนนะครับชุมชนก็ต้องมีสิทธิ์เลือกว่า จะเอาหรือไม่เอา จะแก้ปัญหาหรือไม่แก้ปัญหาครับในอนาคตผมอยากให้กลุ่มคนรุ่นใหม่หันมาสนใจในกิจกรรมที่พวกเราทำเพื่อให้เขาหันมาอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติประเพณีวัฒนธรรมหรือว่าวิถีชีวิตที่มีอยู่ในปัจจุบันเพื่อให้มันคงอยู่ คู่กับลุ่มน้ำสลอยของเราไปอีกนานๆครับ
ความพยายามของน้องๆทั้งสองกลุ่ม ทั้งเยาวชนบ้านคลิตี้ล่างจังหวัดกาญจนบุรี และกลุ่มคนลุ่มน้ำสรอยจังหวัดแพร่ เป็นแนวทางแล้วก็ตัวอย่างของการลุกขึ้นมาปกป้องทรัพยากรในท้องถิ่น โดยใช้สื่อเป็นเครื่องมือนะคะ และนี่คือทั้งหมดของสองกำลังสื่อในวันนี้ค่ะ เราจะกลับมาบอกเล่าเรื่องราวสำคัญสำคัญที่เยาวชนแต่ละที่ให้ความสำคัญ แล้วก็ลุกขึ้นมาสื่อสารเรื่องราวนั้นด้วยตัวของพวกเขาเอง ทุกวันศุกร์ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ